วิธีการ Log out Gmail นะครับจากเครื่องอุปกรณ์ Sunmi นะครับขั้นแรกให้เข้า Google Chrome ครับ พอเข้า Google Chrome อันนี้เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้ก่อนนะครับ Google Chrome มันจะมีจุดๆๆตรงขวาบนนะครับ กดเข้าไปตรงจุดๆๆถ้าของใครมันไม่เป็นจุดๆๆมันจะเป็นรูปลูกศรสีแดงนะครับ คือมันเป็นสัญลักษณ์ของอัปเดตนะครับ มีค่าเท่ากันให้กดตรงนั้นไปเหมือนกันนะครับ แต่ใครถ้าไม่มีอัปเดตแล้วมันจะเป็นจุดๆๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บจะมีเมนูย่อยนะครับ ให้เลือกคำว่าการตั้งค่าครับ แล้วก็จะเจออีเมลที่เราล็อกอินไว้นะครับ ก็จิ้มเข้าไปครับ ในอีเมลนั้นๆ แล้วก็จิ้มเข้าไปในอีเมลอีกทีนึงครับสองรอบ โอเค เราจะสังเกตว่าขวาบนจะมีจุดๆๆอีกนะครับ กดเข้าไป เนี่ย มันจะมีคำว่านำบัญชีออก กดคำว่านำบัญชีออกได้เลยฮะ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ลอง test โดยการเข้า Google Play Store ครับ มันก็จะหลุดแล้ว มันก็จะบอกให้เราล็อกอินใหม่นะครับ แบบนี้ หรือจะเข้าเป็น Gmail ก็ได้นะครับ Gmail ก็จะหลุดเช่นเดียวกัน หลุดมาเลยครับ อีเมลเมื่อสักครู่นี้ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม การเอา Gmail ออกจากอุปกรณ์ Sunmi ครับ ขอบคุณครับ